มีผู้ชายคนหนึ่งอาเฮีย
อืม
ไปซื้อโทรศัพท์ที่ร้านพอถึงเวลาจะจ่ายตังค์ถอดเข็มขัด
ฮะ
ถอดเข็มขัด
ทำไมอ่ะ
เกี่ยวข้องกับอะไรกับการซื้อโทรศัพท์ไปดูคลิปนี้กันหน่อยครับ
นี่คือเข็มขัดนะ มันมันธรรมดาไหมนี่
นี่คือเข็มขัด
เอ้ยมันคือเข็มขัดธรรมดานะเฮียเปิดแล้วนะคะ เอ้ย โอเคมันมีอะไรนะคะเฮีย โอ้โห มีเป็นตับเลย
เผื่อตกรถตกลาไงหรือโดนโจร
อ๋อ ตกลงสี่ห้าพันเลยเหรอคะเฮีย
ถ้าเกิดโจรปล้นกระเป๋าไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยัง
อ๋อ โอเค
โอ้โหสรุปนั่นเงินนะ
โอ้ ทุกครั้งที่จะใช้เงินต้องถอดเข็มขัด
แล้วแล้วแล้วถ้าวันนั้นลืมใส่เข็มขัดมาล่ะ
จบเลย
ไม่มีตังค์
ต้องแบมือของคนอื่นเลยคุณผู้ชมครับ
<laughs> โอ้โหนี่
นี่แหละแล้วพับเรียบร้อยเลยนะ
โอ้โห
หลายคนก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยซ่อนเงินหรือซ่อนเมีย จะยังไงกันแน่คุณผู้ชมครับแล้วแม่ทางคนขายมือถือก็บอกแม่เฮียนี่เนียนจังเลยนะ
ฮะ เออ
ก่อนหน้านี้เมียอาจจะไม่รู้วันนี้ช่องวันเอามาออกข่าวแล้ว
ฮะ
ต้องหาที่ซ่อนใหม่แล้วนะฮะเออ
บางคนแซวอย่างนี้
เออ
ล่าสุดนะฮะนักข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านขายโทรศัพท์แห่งนี้ครับอยู่ในห้างแห่งหนึ่งที่สมุทรสงครามเจ้าของร้านเล่าให้ฟังวันก่อนเนี่ยมีลูกค้าประจำมาซื้อมือถือราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
แต่ลูกค้ามีเงินสดพันเดียวแล้วจู่ๆลูกค้ารายนี้ก็ถอดเข็มขัด เจ้าของร้านงงพี่ถอดเข็มขัดทำไม
เออ
แต่ด้วยความที่รู้จักกันมานานเป็นสิบปีรู้ว่าลูกค้าท่านนี้เป็นคนอารมณ์ดีก็เลยยืนดูอ่ะถอดซิถอดซิจะทำอะไร
ครับ แสดงว่าไม่รู้จักดีพอ เพราะถ้ารู้จักดีพอต้องรู้ว่าอาเฮียแกซ่อนเงินเอาไว้ในเข็มขัดหรือไม่ก็เฮียบอกอันนี้เป็นความลับที่เรารู้กันแค่นี้นะไม่เคยบอกใครเลยนะครับสุดท้ายพอเอาเข็มขัดออกมาปุ๊บอ่ามีเงินซ่อนอยู่ในนั้นอีก
อ่า
สี่พัน บาทก็จ่ายค่าโทรศัพท์ได้เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ
ครับ
เฮียก็บอกเขินๆบอกไม่ใช่อะไรกลัวตังหายนะมันเก็บได้
อ๋อ
สี่พัน บาทต่อเส้นแค่นั้นเองคุณผู้ชมเอาล่ะก็เลยขออนุญาตแล้ว
ฮะ
งานนี้ไม่เป็นไรก็เมียนน่าจะดีใจดูสิ
อ่า
เก็บเงินมากขนาดนี้แล้วมีเข็มขัดกี่เส้นก่อนที่บ้าน
นะ <laughs> ไม่รู้ทุกเส้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ
เออ ครับ
เออ